ดีค่ะวันนี้เรามาแกงสะตอกันนะคะตะกอเราก็ขูดผิวนอกออกแล้วนะคะ ก็เอาอันนี้ออก เดี๋ยวเรามาแกงสะตอกันนะคะ ต้องขูดผิว เขียวๆออกก่อนนะคะ ขูดผิวเขียวๆออกก่อนนะ พี่ก็ขูดไปแล้วนะคะเมื่อกี้ ขูดผิวเขียวๆออก แล้วเรามาทำแกงกันค่ะ เดี๋ยวจะแกงสะตอกับหมูนะคะ กับหมูเนื้อแดง แกงกะทิสะตอ เขาเรียกว่าสะตอทั้งเปลือกค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ที่สวนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำสวนกัน เราทำกับข้าวไว้กินตอนเที่ยง แล้วก็ไปที่สวน เที่ยงกลับมาก็ไม่ต้องทำกับข้าวอยู่ค่ะ ทำไว้ให้เสร็จหุงข้าว แล้วก็ ทำกับข้าวไว้ให้เสร็จ ค่ะ แล้วเราก็ ก็แบ่งก็ตัดออกเป็น อัน เป็นละเม็ดเม็ดค่ะเป็นเม็ด แบบนี้ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำค่ะ แช่น้ำไว้เดี๋ยวเอามาแกง เครื่องแกงกับกะปิเหมือนเดิมนะคะ เครื่องแกงกะทิค่ะ เราก็ละลายน้ำ ละลายน้ำก่อนนะคะให้เครื่องแกงเข้ากันได้ดี ยังเช้าอยู่แสงไม่ค่อยเยอะ มองเห็นไหมคะ แล้วก็ใส่แกงกระทะนะคะ ใส่น้ำ แล้วก็ละลายต่อให้ดี ให้เข้ากันดี ให้เครื่องแกงเข้ากันดีค่ะ เครื่องแกงเข้มข้นมากเลย แล้วก็ใส่น้ำหมูนะคะ มีน้ำหมู น้ำหมู แล้วก็ ใส่กะทิค่ะ กะทิ กะทินี่อร่อยนะคะ กะทิอัมพวา ค่ะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเพิ่มน้ำ เข้าตัว เราก็เพิ่มน้ำนะคะ อันนี้น้ำ น้ำเปล่า เพิ่มลงไป ได้แล้วค่ะ แล้วก็จุดแก๊สนะคะ เดี๋ยวมาโรย ทำแกงเดือดแล้วนะคะ เราก็ ใส่สะตอเลยค่ะ สะตอไม่ได้เยอะเลย นิดเดียวเอง อืม ไม่ค่อยเห็นเม็ดสะตอเลย เดี๋ยวต้มไม่สุก ต้มไม่สุกนะคะ พอสุกแล้วก็ได้เลยค่ะ แล้วเราใส่กาด้วยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด มะกรูดแห้งค่ะ มัน ไม่มีต้นมะกรูดที่สวนนี้ เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ชิมรสดูหน่อยค่ะ อืม รสชาติพอดีเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว พี่จะไม่ปรุงอะไรแค่นี้ เพราะว่าไอ้เครื่องแกงปักใต้จะเข้มข้นมาก ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
ตัวเองว่าเนี่ยนี่เราสอบ
เสร็จแล้วค่ะ
อะไร
เออ ได้แล้ว แกง สุกแล้ว เอาเม็ดพอดีเกลือแก่นี้ นะ ให้ดูตั้งแต่ตักข้าวมากิน
ไอ้นี่ตั้งไว้ได้สักปีเพื่อว่ามัน เพื่อว่าตรงนี้มันตายมั้ง แล้วกูชอบ
แล้วก็ตั้งแกง ต่อ ลงไปเลย แล้วก็กินนะคะ กินนะคะ เชิญ นี่คือบ้านสวน มีเท่านี้แหละบ้านสวนอะ นี่